กองอำนวยการฝึกร่วมผสม CobraGold สองพันสิบห้า ในวันนี้ได้มีการส่งมอบอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่นะคะตามโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่การฝึกที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ขอมอบอาคารอเนกประสงค์
พลเอกสมหมายเกาตีระเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยได้ร่วมกับนายดับเบิลยูแพทริก
ให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
เมอร์ฟี่ อุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและพลตรีซูกวงหุยผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยร่วมเป็นประธานในพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ในโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่การฝึก CobraGold สองพันสิบห้า โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานรับมอบณโรงเรียนบ้านหนองปล้องอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งการก่อสร้างอาคารดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการช่วยเหลือประชาชนในห้วงของการฝึก CobraGold สองพันสิบห้า นะคะอาคารหลังดังกล่าวกำลังพลจากกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมกันก่อสร้างร่วมกับทหารสหรัฐอเมริกาและจีนทั้งยังได้จัดทำสาธารณูปโภคให้กับชุมชนควบคู่ไปด้วยค่ะนอกจากนี้ยังได้มีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรีเข้าดูแลสุขภาพรวมไปถึงให้บริการทางด้านทันตกรรมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่การฝึกด้วยนะคะ